เมื่อผมมีเพลงเป็นของตัวเองครั้งแรก ตายละ เราจะเป็นศิลปินแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับผมทีนะครับ ผมชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ จำความได้ผมก็เริ่มร้องเพลงแล้วนะครับ ผมนี่เดินสายประกวดเลยนะช่วงประถมอ่ะ แม่ผมมั่นใจในเสียงร้องของผมมากๆนะครับ แต่แล้วทุกอย่างก็จบลง ผมเริ่มโดนล้อเลียนนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่เด่นแล้วก็เป็นคนที่แปลกๆ ก็เลยโดนล้อจากทั้งครูแล้วก็เพื่อน ทำให้ช่วงเวลาวัยเด็กช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แย่ค่อนข้างแย่เลยนะครับ ทำให้ผมขาดความมั่นใจไปเลย ผมเลยหายจากการร้องเพลงบนเวทีเนี่ยไปหลายปีมากๆ จนผมอายุ สิบหก ผมได้เริ่มรู้จักการทำ Chorus Battle ผมได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งด้วยความบังเอิญมากๆนะครับ คือผมจะเข้าไปฝึกพากย์ในวงการพากย์ หน้าที่ของผมในทีมเนี่ยคือผมทำหน้าที่ตัดต่อ แล้วคนที่เข้าไปแข่ง Chorus Battle เนี่ยก็บอกว่าคนทำ พี วี มันไม่มีทีนสนใจไหม ผมเลยได้เข้าวงการคอรัสด้วยการเป็นคนตัดต่อมิวสิกวิดีโอของวง จากนั้นพวกเราก็เริ่มสนิทกันเรื่อยๆนะครับ ผ่านเวลาไปนานๆ พวกเราเข้ารอบลึก พวกเราไปแข่งกันหลายงานมากขึ้น เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าผมมีไมค์ที่ดี แล้วก็อัดเสียงได้ด้วย เขาก็เลยแบบ เออ ทีมมาลองอัดเสียงดูไหม ลองมาร้องเพลงดูไหม ขาดคนพอดีเลย ผมก็เลยได้เริ่มกลับมาร้องเพลงให้คนอื่นฟังช่วงนั้นแหละครับ แต่ผมร้องเพลงเพี้ยนนะ โดยที่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเพี้ยน ผมตามเสียงเพลงไม่ได้ ผมผิดโน้ตผิดคีย์ไปหมดเลยนะครับ คือผมไม่เข้าใจส่วนนี้เลยอ่ะ เพื่อนๆในทีมก็คอยช่วยจูนช่วยปรับให้อยู่เสมอ แม้ตัวผมมันจะดูเหมือนแบบมีความมั่นใจออกมาก็จริง แต่ว่าลึกๆของผมเนี่ยเต็มไปด้วยความกังวลมากๆเลยครับ ผมกลัวผิดคีย์ กลัวทำทีมพัง ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังแก้ความกังวลส่วนนี้ไม่ได้นะครับ ทำให้เป็นคนคิดมากอยู่เสมอ ผมได้ผ่านชีวิตมามากขึ้นครับ ในช่วงอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบ เนี่ย ผมได้มีโอกาสเข้าชมรมคอรัสของมหาลัย ตอนนั้นผมคิดว่าผมเคยอยู่วงคอรัสมาก่อน ผมก็น่าจะร้องเพลงในชมรมได้นะ แต่มันต่างจากที่คิดไว้สิ้นเชิงนะครับ สายเวทีคอรัสจริงๆอ่ะ มันต้องแม่น มันต้องโน้ตเป๊ะมากๆ ไม่งั้นก็คือเพี้ยนนะครับ แล้วอาจารย์ที่สอนผมนี่ก็เป็นอาจารย์ระดับประเทศ เขาเป็นคนที่มีหูที่ดีมากๆ เขาสามารถแยกโน้ตแยกอะไรได้ถูกหมดเลย นั่นทำให้ผมได้ถูก train อย่างจริงจัง ได้ฝึกการร้องเพลงจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วมันทำให้ผมอ่ะได้ไปออกงานระดับประเทศครั้งแรกในชีวิตด้วย ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานสัมมนาระดับประเทศที่เขาเชิญวงคอรัสของพวกเราไปออกนะครับ พวกเราได้ร้องให้คนใหญ่คนโตฟัง ช่วงเวลานั้นมันทั้งตื่นเต้นแล้วก็น่าจดจำมากๆ หลังจากที่ผมออกชมรมมา ผมก็มีความรู้ติดหัวมานิดหน่อย ตอนนี้ผมเริ่มร้องเพลงตรงโน้ตตรงคีย์ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยเริ่มกลับมาร้องเพลงตัวเองใน YouTube ดูบ้าง
Happy birthday to you ฉันคิดว่าฉันสามารถทำให้มันสะท้อนภาพของฉันและเปล่งประกายมากกว่านั้นลองดูไหม
ตอนนั้นน่ะผมคิดว่าตัวเองร้องเพราะมากเลยนะ คิดว่าร้องตรงมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้กลับไปฟังอ่ะมันเพี้ยนมันเพี้ยนมากๆเลย แล้วไม่มีใครเตือนด้วยไม่ไม่มีแต่คนชมทำไมมีแต่คนชมไม่มีคนทักว่าเพี้ยนเลยวะฮะแต่ในช่วง สองสาม ปีก่อนนะครับที่ผมปล่อยเพลงเหงาปากไปเพลงนี้
อย่างเธอไม่เหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลยแค่ยืนเฉยๆใครกับใครก็ไว้วัน
ที่ปล่อยไปก็พอเป็นกระแสพอสมควรนะครับคนฟังเป็นแสนเลยแล้วก็คนชอบมากๆนะครับแล้วนี่เป็นเพลงที่ผมคิดว่าผมร้องเพลงได้แล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วย เราเลยอยากร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆจนได้มารู้จักการเป็น VTuber แล้วก็ได้มาเจอกับลิสนะครับผมชอบเพลงของลิสมากๆมันทำให้ผมมีกำลังใจ ผมเลยอยากให้เขามาร้องเพลงกับผม สุดท้ายพวกเราก็เลยได้ร่วมงานกันจนเกิดเป็นผลงานใกล้กันครับ
ให้หัวใจเราได้ใกล้กัน
ตอนนี้ยอดฟังมันทะลุ หนึ่งจุดหก ล้านไปแล้ว ตรงนี้ผมกับลิสต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ชอบผลงานของพวกเรา จากนั้นพวกเราก็ทำเพลง cover ด้วยกันมาตลอดนะครับ เพลงส่วนใหญ่ก็แตะหลักแสนหมดเลยนะครับ พอผ่านช่วงเวลาไปเป็นปีเนี่ย พวกเราก็เริ่มมีทีมขึ้นมา เริ่มมีโปรดิวเซอร์ มีคนทำเพลง มีคน mix มีคนที่วาดรูปทำ เอ็ม วี อะไรพวกนี้ได้ เราก็ได้ตัดสินใจทำเพลงแรกของตัวเองกัน ลิสทำเพลงตามหัวใจครับ ซึ่งเพลงนี้ลงทุนเยอะมากๆแถมเราได้พี่ต้นโทนี่สกอตเปลเนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เพลงนี้อีก พี่แกก็มีเพลงหลักล้านหลักสิบล้านเหมือนกัน แถมพี่แกเคยทำเพลงให้พี่เอกด้วย ผมก็เลยมั่นใจในฝีมือพี่ต้นมากๆนะครับ จนตอนนี้เพลงเสร็จเตรียมปล่อยแล้วนะครับ โดยผมคิดว่าเราจะปล่อยเพลงตามหัวใจเนี่ยเป็นไปได้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ยังไงก็เตรียมรับชมกันนะฮะ แต่ก็มีโปรดิวเซอร์อีกคนนึงที่ผมทำงานกับเขามาสักพักแล้ว เขาชื่อว่าชายบอยนะครับ เขาถามว่าพี่ทีนไม่ลองทำเพลงของตัวเองหน่อยหรอ นี่เห็นพี่ทีนจะทำให้คนอื่นอย่างเดียวเลย ลองทำเพลงของตัวเองดูไหม ลองแบบลองส่งท่อนฮุกมาก็ได้ เดี๋ยวผมทำดนตรีให้ฟัง ในวันนั้นผม ไม่รู้จะตอบเขายังไงเลยดี นอกจากคำว่าได้ ผมจะทำเดี๋ยวนี้แหละ ผมเลยแต่งเพลงคิดทำนองไปมา สุดท้ายเพลงนี้เสร็จภายในสองชั่วโมงครับ พอส่งให้โปรดิวเซอร์ชายบอยดู เขาก็บอกว่าเร็วมาก พี่ทินเร็วมาก คิดได้ไงวะเนี่ย โคตรไว นั่นสิ คิดได้ไงวะคือผมเป็นคนที่แต่งอะไรตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แต่งนิยาย แต่งการ์ตูน แต่งเพลงอะไรเงี้ย ผมแต่งตลอดเวลาอยู่แล้ว เวลาผมทำทำนองดนตรีอะไรได้เนี่ย ผมอัดเสียงไว้เลย แล้วผมก็ส่งให้ตัวเองในแชท อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ ก็คือมีความอยากทำเพลงตั้งนานแล้ว พอได้โอกาสตรงนี้ก็ อ่ะ จัดไปสิ เขาก็เริ่มทำดนตรีให้นะครับ พอดนตรีเสร็จผมก็เริ่มอัดเสียง แล้วพออัดเสียงเสร็จไม่กี่วันต่อมา ไมค์ที่อยู่กับผมที่ใช้อัดเสียงใกล้กัน ทุกเพลงในช่องของผม ที่ผมใช้มันมา หก ปีแล้ว มันตกพื้นครับ พังเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อไมค์ใหม่นะครับ โดยอันนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์อย่างดีเลยนะครับ โดยเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายที่ผมได้ใช้ไมค์คู่บุญของผม มันเป็นไมค์ตัวแพงที่ผมซื้อตัวแรกในชีวิต และผมก็คิดถูกมากๆนะครับที่ซื้อมันมา ลาก่อนนะแอนโทนีพ่อจะไม่ลืมแกเลยวะแกพาพ่อมาไกลมากๆเลยตอนเนี้ยพักผ่อนนะลูกแล้วพอผมอัดเสียงเสร็จเนี่ยผมส่งไปพอมันรู้ว่าผมซื้อไมค์ใหม่แถมมันได้ลองแล้วด้วยนะมันได้ลอง mix กับไมค์ใหม่ผมแล้วมันบอกว่าพี่ทีนอัดใหม่ได้ไหมไหนๆพี่ก็ซื้อไมค์ใหม่มาละไมค์ใหม่พี่มันเสียงดีกว่าไมค์ตัวเก่าพี่หลายเท่าเลยพี่ไอ้ไอ้ไอ้เวอร์นี่มันหยามแอนโทนีผมไม่แอนโทนีก็ดีอยู่แล้วมันทำให้ใกล้กันมัน หนึ่งจุดหก ล้านได้มันทำให้ชอบเธอไงหนึ่งล้านได้แล้วเพลงหลายแสนในช่องก็แอนโทนีทั้งนั้นอย่าหยามแอนโทนี เพราะงั้นเพลงแรกของผมผมจะให้แอนโทนีเป็นคนปิดงานมันจะเป็นตำนานมันจะเป็นไมค์คู่บุญที่ลาลับให้มันบอกลาหน้าที่อันยาวนานแบบมีเกียรติที่สุดจริงๆไมค์ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับก็คือไอโพมันโคตรเก่งเลยที่สามารถดึงความสามารถของไอไมค์นั่นออกมาได้ดีได้มันไมค์เก่าแล้วอ่ะมันก็แนะนำให้พี่ซื้อใหม่สักทีแต่ก็ไม่ยอมซื้อนะครับจนมันพังเนี่ยนะครับถึงได้ซื้อใหม่ <laughs> ผมได้เพลงมาแล้วมันเสร็จแล้ว คอนเซปต์ของเพลง ผมเคยมีคนนั้นของผมอยู่เราคุยกันทุกวันเราโทรหากันตลอดแต่หลังๆเราไม่ค่อยว่างตรงกันคนหนึ่งทำงานคนหนึ่งสอบพอไม่ว่างเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลามาหากันแล้วเราก็เกรงใจเขาเราทั้งคู่เนี่ยกลัวอีกฝ่ายเหนื่อยกลัวจะยุ่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมนะ เขาคือ only one ที่ผมอยากว่างให้เขาได้ตลอดถ้าเป็นเธอเราว่างให้ได้เสมอเลยแม้ต้องทำงานหนักจนมาคุยไม่ได้ ผมก็อยากอยู่กับเขา และที่ทำงานหนักมากๆจนแทบไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันน่ะคือวันหนึ่งอ่ะผมอยากมีเงินเก็บเยอะๆพวกเราจะได้ไปเที่ยวกันได้กินของดีๆด้วยกันได้แต่ว่าตอนนี้มันจบแล้วฮะพวกเราเลิกคุยกันไปแล้ว เอ้าใช่ครับเราไปกันไม่รอดครับ ช่วงที่ผมแต่งเพลงนี้มันหกเดือนที่แล้วมั้ง จริงๆเพลงรักข้างรักทั้งหลายแหล่ในช่องผมก็ร้องให้เขาเนี่ยแหละไม่รู้กันนะดิผมอยากร้องเพลงเศร้าให้กับเขานะแต่ว่าผมชอบช่วงเวลาที่เราน่ารักสดใสกันมากกว่าที่จะเศร้ากันนะ ผมอยากจำช่วงเวลาที่มีความสุขกับเขาไว้ผมรู้สึกมันเป็นกำไรชีวิตผมผมไม่อยากจะขาดทุนเพราะว่าผมเศร้าไปกับมัน และในช่วงเวลาที่เราไม่ได้คุยกันน่ะเพลงนี้ผมว่ามันเติมเต็มตรงนั้นได้ผมเป็นคนขี้อายขี้เกรงใจครับผมเลยไม่กล้าทักเขาไปก่อน จริงๆอยากทักเขาไปมาก แต่เราอาย เลยอยากให้เขาทักมาหามากกว่าแล้วเขาจะชอบเห็นเวลาผมดุๆใส่ลูกน้องใส่คนที่มากวนผมเวลางานอะไรเงี้ยแต่มีเขาแค่คนเดียวจริงๆนะที่ผมจะไม่โกรธเลยถ้าเขาทักมา นั่นแหละครับจุดเริ่มต้นของเพลงเนี้ย บังเอิญว่างครับพอทุกอย่างลงตัวเสร็จเพลงเสร็จเนื้อหาเรียบร้อยก็เหลือ เอ็ม วี ผมได้ I small i ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นคนที่วาดประจำช่องของผมไปแล้ว I เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจผมดีที่สุดในบรรดาเพื่อนเลยเพราะเราคุยกันบ่อยนะครับ ก็เราทำงานด้วยกันบ่อยผมเลยคิดว่า เอ็ม วี แรกเนี่ยควรให้เพื่อนคนนี้แหละจัดการให้ I ทั้งออกแบบ เอ็ม วี เนื้อเรื่องฉากทั้งหมดให้เลยนะครับผมให้เนื้อเรื่องของ เอ็ม วี I ไปแค่ว่าผมอยากนั่งริมหน้าต่างและอันที่สำคัญที่สุดก็คือผมอยากให้นางเอก เอ็ม วี ของเพลงนี้ เป็นแฟนคลับผู้หญิงของผม ใช่ครับพวกเธอคือนางเอกนะ <laughs> ผมคิดว่านางเอกควรเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นกับผม พวกเธออยู่ข้างๆเรามาโดยตลอดเลยอะ ตั้งแต่เริ่มทำช่อง เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็คอยมาให้กำลังใจกันอยู่เสมอ สนับสนุนกันทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไร ดังนั้นคนที่เหมาะจะเป็นนางเอกของ เอ็ม วี นี้ได้อะ นอกจากพวกเธอก็ไม่มีแล้วนะ ผมเอา character นางเอก เอ็ม วี เนี้ยมาจากวิธีเม้น ดูจากแชท จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่พวกเราเคยคุยกัน มันทำให้นางเอกของเราออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะตรง character อยู่ไม่รู้สิ <laughs> แถมหลังๆเพลงนี้เนื้อหาข้างในก็ปรับให้เข้ากับแฟนคลับด้วยนะครับ IG ผมว่างนะ แทบไม่มีใครทักมาเลย ถ้าสนใจทักกันมาได้นะครับ แน่นอนว่าผมเลือกตอบถ้ามีคนน่ารักทักมาเสมอ น่ารักในที่นี้หมายถึงวิธีคุยนะ ไม่ใช่แค่หน้าตา ถ้าทักมาแบบ
พี่ๆอยากเป็น VTuber อะทำไงดีครับ
อันนี้ผมจะไม่ตอบนะครับ เพราะผมไม่รู้จะตอบยังไงเอ้ย วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ มันเป็นวันพิเศษสำหรับผม เป็นวันที่ผมชอบ มันเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุข ในทุกๆปี วันนี้ผมจะมีความสุขเสมอ ผมเลยอยากปล่อยเพลงของผม ในวันนี้ครับ มาฟังกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดคิดเห็นยังไงสามารถเม้นไว้ได้นะครับ ผมพร้อมรับฟังทุกคนเสมอนะ ไว้เจอกัน